โอเคทุกคนเราก็มากับแกะนะวันนี้เราก็มาเล่น map Imposter ใช่เรา Candy Imposter ซึ่งเราเล่นมาแล้วไงเล่นมาหนึ่งอาทิตย์นะ ใช่เราเล่นมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว คือเราอะกระโดด obby ไม่ค่อยทั้งวันนะเพราะไม่ได้กระโดดนานละ ไม่ได้กระโดด obby มานานละพูดจริงๆเลยเอาอีหาลิ้นรัวชัดๆคือไม่ได้กระโดด obby มาตั้งหลายวันแล้วนี่ ก็เลยแบบกระโดดไม่เก่งอะอืมไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนกระโดดเก่งมาก เอาจริงเลยนะคือผมไม่เคยมีรอยยิ้มให้ใครเลย เอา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 อีนี่ ไม่เล่นละ อะไรเนี่ย อืมช่างแม่งเถอะ เสียงเสียงอือเสียงจะเบาเยอะแล้วเนี่ย มาดูเราจะไปดูคนเล่นกัน อืม เน็ตเสียปะเนี่ย บาสเน็ต ความไหล ดูเนี่ยความไหลจะมาจากไหนเนี่ย โหแฮกเกอร์วินบอกเลยว่าบทที่เราชอบก็คือแฮกเกอร์ แล้วผมจะเป็นแฮกเกอร์ผมต้องไปนี้ อันนี้เงินกี่บาทเนี่ยอ๋อร้อยหนึ่งเหรอโอเคกูก็มีนะ มาได้มาละ เอ้า กูก็มีแล้วนี่แล้วกูซื้อทำไมวะ เออใช่โง่จังวะกูมีแล้วนี่ ดูนะ เออโง่จังวะก็มีแล้วนี่ โคตรโง่เลย โคตรโง่เลย อืมยังไม่หายคิดถึงคนเก่าเลย มาดีกว่าว่าเราจะเป็นบทอะไร เอาอีนี่เป็น <laughs> เราเป็นนายอำเภอนะ เดี๋ยวจะเหมือนนั้นนะทุกคนระวัง ระวังทุกคนปิดเสียงด้วยนะเพราะทำไมรู้ไหมเดี๋ยวจะบอกให้เสียงกรี๊ดจะมา ใช่เสียงกรี๊ดนี่แหละเป็นตัวปัญหาสุดละ มึงอย่ามาอีดาตาตาดิ เนี่ยแหละสิ่งที่เจอปัญหาสิ่งนี้ อีสัตว์ดัดจริตมึงคิดว่าสวยโอ้ยอีเหี้ยกูเดินยังไม่ทันเดินไปไหนกูก็ตายห่าตรงนี้อือหือ ดูนะปืนเอาปืนกู ปืนกู เอาลืมไปว่านายอำเภอตายห่าหมดแล้ว <laughs> กูจะฟ้องเพื่อน <laughs> อืมปัญญาอ่อนละกู เอา ใช่ทุกคนเราจะฟ้องเพื่อนแล้วเออ <laughs> นั่นแหละเสียงกรี๊ดนี่แหละเนี่ยแหละตัวปัญหาก็คือเสียงกรี๊ดนี่แหละทุกคนก็คือต้องปิดเสียง แค่อยากเปิดเสียงเดี๋ยวบอกให้เลยเพราะมันอาจจะตลกไปหน่อยนะ เตอร์ตบ hunter ได้ไปละอี hunter เวนนี่ ตัวดีนะมึงนี่ <laughs> มันก็แอบตลกอยู่เอออย่าบูลลี่มันก็แอบตลกอยู่นะ แบบจะเลือกก็คือ อะไรเนี่ยคาถาฆาตกร อะไรเนี่ยทุกคน อันเนี้ย อันเนี้ยคืออ่ะใครอ่านได้สักคือ ถ้าเกิดใครอ่านได้ก็คือ เออ บอกกันคอมเมนต์ด้วย เพราะผมอ่านไม่เก่ง อันนี้แฮกเกอร์แล ฟาร์มนายอำเภอ แล้วมันบอกว่า easy โอ้ยมึง มึงอย่าพูด easy อีสะพายอย่างมึงก็ตุยแย่ตาย ถ้าเป็นกูนี่กูปาดมึงอย่างเดียวอะ <laughs> อะไรเนี่ย เราเป็นคนไม่เก่งอังกฤษนะทุกคนก็คือเราแบบ อะไรอ่ะ กูจะเอาอันนี้ เหมือนเด็กเอาแต่ใจอะ เออแต่เชื่อไปก่อนเนาะอืม ช่วงนี้ก็วันหยุดแล้ว ง่วงนอน มาดูกันว่าเป็นบทอะไรแค่ มึงเป็นอะไรกับผู้วางแผนปาร์ตี้เนี่ยฮะ มึงเป็นอะไร เป็นอะไรกับผู้วางแผนปาร์ตี้เนี่ย เป็นมาสิบครั้งแล้วเนี่ย ดูนะ ดูนะผมจะทำอะไร เอาอีนี่ ดีนะ ฉันไม่ใช่ผู้วาง เอาอีนี่ สวัสดีเพื่อนเราผู้วางแผนปาร์ตี้เหมือนกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เราไม่ได้แบบอันนี้เลย เออ ใช่ เราไม่ได้อันนี้แบบเอาแต่ใจอ่ะ ไม่ได้เอาแต่ใจเลยนะ เราก็แบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ เล่น โอ้โห เป็นอะไรกับผู้วางแผนปาร์ตี้อ่ะ คือผมจะบอกให้นะ ผู้วางแผนปาร์ตี้ก็คือระวังตายก็พอละ คือพูดตรงๆให้ แต่แต่แต่ดีนะไม่ร่วง ไม่ได้พูดไม่ได้เล่น obby มากี่ปีไม่รู้ละ ชิบชิบ ไอ้เหี้ย ดูกัน โอ้โห เราเป็น importer ใช่ทุกคนเราเป็น importer พูดตามผมนะฆาตกรนะเป็นภาษาอังกฤษก็คือ importer นะ แต่ว่าไม่เก่งอังกฤษเด้อตกอังกฤษอย่างเดียวค่ะ สวัสดี มิแกรน อุ้ย ใครเป็นนายอำเภอเอ่ย กูตายไวจังวะ มึง อีควาย อีเฮียนายอำเภอควาย อีนายอำเภอ อีควาย อีเฮีย กูจะบล็อกไว้ไหมโอ้ย กูจะปัญญาอ่อนครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ละ ช่างแม่งไปเถอะ ขอแค่นี้ตัวเราก่อนนะ